ครับสวัสดีครับนักเรียนวันนี้เรามาเรียน เนื้อหาหน่วยการเรียนรู้ที่6นะครับต่อจาก ชั่วโมงที่แล้วหรือสไลด์ที่แล้วนะครับในเรื่องของโรคจากการประกอบอาชีพนะครับ ในเรื่องนี้ก็จะสอนในเรื่องของเน้นหนักในเรื่องของโรคที่จะเกิดขึ้นจากการประกอบอาชีพณปัจจุบันนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ใน โรคที่1นะครับ ที่เราจะเรียนกันก็คือในโรค ฝุ่นหินหรือโรคซิลิโคลิสนะครับ โรคที่2นะครับ โรคปอด ฝุ่นฝ้ายนะครับหรือโรคบิสซิโนซิสนะครับ ชนิดที่3ก็คือโรค หอบหืดที่เกิดจากการประกอบอาชีพนะครับ และในสุดท้ายนะครับเรื่องของโรคจากสารเคมีกำจัดศัตรูพืช เรา ขึ้นใน โรคชนิดแรกนะครับ ก็คือ โรคฝุ่นหิน หรือโรคซิลิโคลิสนะครับ ฝุ่นหินหรือซิลิโคซิสนะครับ โรคนี้นะครับมักเกิดในกลุ่มผู้ที่ทำงานในโรงงานของประเภท เซรามิก นะครับ โรงโม่หินนะครับ พ่นทรายนะครับ ขัดกระจก นะครับ ก่อสร้างนะครับแกะสลักหินนะครับรวมถึงโรงงานอุตสาหกรรมที่ หายใจรับฝุ่นละอองเข้าไปในปอดนะครับสาเหตุเกิดจากอะไรก็เกิดจากนะครับ การหายใจรับเอาฝุ่นละอองเข้าไปนั่นเองนะครับ สาเหตุหลักๆก็คือ การหายใจนะครับรับเอาฝุ่นละอองหรือฝุ่นหินนะครับ ฝุ่นทรายนะครับ ฝุ่นซิลิก้านะครับ หรือผนึก ซิลิคอนไดออกไซด์นะครับ เข้าไปในปอดนั่นเอง เมื่อ ฝุ่นที่มี ผลึกนะครับ แหลมคมชนิดนี้นะครับ เข้าไปในปอดเนี่ย ก็จะสะสม นะครับ เป็นเวลานานๆนะครับเมื่อระยะเวลาเราทำงาน นาน จน ลืมนึกไปว่าฝุ่นประเภทนี้ส่งผลอันตรายต่อ ผนัง ห่อหุ้มผนึกไว้นะครับ ผนังชนิดนี้ก็จะเป็นพวก ผังผืดต่างๆนะครับ ทำให้เนื้อเยื่อบุปอดเนี่ยไม่สามารถที่จะทำหน้าที่การแลกเปลี่ยนก๊าซ นะครับได้อย่างปกติ นะครับก็จะส่งผล นะครับทำให้ เกิดการทำงานผิดปกติในเรื่องของระบบ หายใจนะครับ มาดูโรคชนิดต่อไปนะครับ โรคฝุ่นหินหรือ โรคซิลิโคซิสเนี่ยนะครับ อาการมันจะเป็นอย่างไรนะครับ อันดับแรกก็คือหายใจลำบากครับ แน่นอึดอัดครับ ต้องหายใจลึก สั้นๆนะครับ อกขยายตัวได้น้อยลง นะครับ ผนัง เปลี่ยนเป็นสีเขียวคล้ำนะครับ ผนังของสี ของผิวนะครับ เนื่องจาก ออกซิเจน นะครับไม่สามารถเข้าไปเลี้ยงพวกเซลล์กล้ามเนื้อและผิวหนังต่างๆได้นะครับ มีอาการหอบ ไอแห้ง และเหนื่อยจากการทำงานหนัก นะครับหายใจเร็วนะครับ อาจเกิดโรคแทรกซ้อนได้ นะครับ อาจทำให้เกิดการ อักเสบของปอดได้ถ้า เป็นแล้วรุนแรงจนเกินไปนะครับ ก็คือโรคที่เกิดจาก ฝุ่นนั่นเองนะครับในเรื่องของระบบทางเดินหายใจนะครับ ก็ไม่ได้แตกต่างจาก โรค โควิด -19 นะครับที่ทำลาย ระบบหายใจนะครับจาก จมูกปากลงไปสู่ หลอดลมครับ เข้าสู่ปอด นะครับ การป้องกันนะครับ ของโรค ซิลิโคซิสเนี่ยทำได้อย่างไรนะครับ 1นะครับ กำจัดหรือควบคุมฝุ่นที่เกิดขึ้นนะครับเช่นระบายอากาศ ติดตั้ง ท่อ ดูดอากาศ นะครับ 2นะครับ ใช้เครื่องป้องกันส่วนบุคคล เช่นหน้ากากอนามัยต่างๆ นะครับ 3ครับ ตรวจสุขภาพนะครับของคนงานเป็นระยะนะครับ เพื่อป้องกันโรคที่ จะเข้าสู่ขั้น ร้ายแรงนะครับ อย่างน้อยโรงงานอุตสาหกรรมก็ต้องมีสวัสดิการนะครับ 4นะครับ ตรวจหา คุณภาพอากาศ เป็นระยะนะครับ ไม่ให้ปริมาณฝุ่นมากจนเกินไปตามที่ กระทรวงสาธารณสุขได้กำหนดไป นะครับ ในโรคต่อไปนะครับ โรคปอดฝุ่นฝ้ายนะครับ หรือโรคบิซิโนซิสนะครับ เป็นโรค ปอดเรื้อรังนะครับ ที่มักเกิดในกลุ่มผู้ที่ทำงานในโรงงานอุตสาหกรรม ฝ้าย ปอปานนะครับ เป็นโรคปอดเรื้อรังนะครับ สาเหตุนะครับหลักๆเกิดจากการหายใจเอาฝุ่นละอองเข้าไปนะครับ ประเภท นะครับ ฝุ่นฝ้ายนะครับ เล็กๆนะครับปอ ปาน นะครับ เข้าไปในไหนก็คือปอดนั่นเองนะครับ จะกระตุ้นทำให้ร่างกายหลั่งสารนะครับ ฮิสตามีนนะครับ ทำให้หลอดลมเนี่ย นะครับ ส่งผลกระทบนะครับ ไปยังปอดนะครับ สมรรถภาพของปอดลดน้อยลงนะครับ ทำให้คุณภาพชีวิตไม่ค่อยดีเท่าใดนัก ครับ มาดูเรื่องของอาการนะครับ อาการของ บิซิโนซิสนะครับ มีอาการอย่างไรก็คือ หายใจไม่อิ่มครับ หอบเหนื่อยนะครับ หลังจากการเริ่มปฏิบัติงานไป 6 ชั่วโมง และอาการจะดีขึ้นเมื่อเลิกงานนะครับ หากมีอาการรุนแรงจะทำให้เกิด อาการหอบถาวรนะครับ แต่ไม่ได้เป็นสาเหตุของการเสียชีวิตนะครับ แต่ถ้าเป็นในระยะ เวลา นานๆนะครับ ตั้งแต่ 5-10 ปีขึ้นไปก็จะส่งผลกระทบของการทำงานของปอด ครับ มาดูการป้องกันนะครับ ก็ คล้ายๆกันนะครับ ก็จะมีเรื่องของการควบคุมสิ่งแวดล้อมในการทำงานลดปริมาณ ฝุ่นฝ้ายปอปานนะครับ จัดระบบระบายอากาศ สวมหน้ากากอนามัยป้องกันฝุ่นฝ้ายขณะทำงาน นะครับ หรืออาจจะเพิ่มเรื่องของ การพักเพื่อจะให้พนักงาน นะครับออกไปสูดอากาศบริสุทธิ์หรือ หายใจ ได้นะครับ โรคชนิดต่อไปนะครับก็คือโรคหอบหืดที่เกิดจากการประกอบอาชีพ คล้ายๆกับ ปอดฝุ่นฝ้ายนะครับ มักเกิดในกลุ่มผู้ที่ทำงานก่อสร้างนะครับพ่นสีรถยนต์ นะครับ ช่างปูน ช่างโลหะ สาเหตุนะครับ เกิดจากการหายใจเอาสารเคมีนะครับที่เป็นสิ่งมีชีวิต เช่น เชื้อราครับ เกสรพืช และสิ่งไม่มีชีวิต เช่น สาร ไอโซ ไอไซเนสนะครับ สารประเภทนี้ก็จะ อยู่ใน การระเหยของ สีน้ำมันสีทาบ้าน สีพ่นรถยนต์นะครับ สารชนิดนี้นะครับ ถ้าเกิด การสูดดมเข้าไปแล้วนะครับ ก็จะก่อให้เกิด โรคหอบหืด จากการสูดดมก็เป็นได้ นะครับ มาดูอาการนะครับ หายใจลำบากครับ หอบเหนื่อย ไอมาก และอาจเป็นโรค หอบหืดถาวรได้นะครับ การป้องกันนะครับ ก็จะคล้ายๆกับทุกโรคที่ครูกล่าวมานะครับ ก็คือป้องกันด้วยการหลีกเลี่ยง สารเคมี นะครับ ชนิดนั้นนะครับ อย่างถาวรนะครับ จัดระบบระบายอากาศนะครับ ไม่ทำในที่ ทึบ หรือคับแคบ นะครับ ในการปฏิบัติงานควรมีการสวมหน้ากาก นะครับ ที่เหมาะสมในการทำงาน นะครับ ควรกำหนดระยะเวลาในการทำงานไปด้วยนะครับ ไม่ควรจะเกิน 1-2 ชั่วโมง นะครับ โรค จากสารเคมี กำจัดศัตรูพืชนะครับ มักเกิดในกลุ่มเกษตรกร เกษตรกรรมต่างๆ ที่ใช้สารเคมีนะครับ ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของตัวเกษตรกรเองรวมไปถึงผู้อยู่อาศัยในละแวกใกล้เคียงนะครับ ในเรื่องของดินน้ำ สัตว์ในพื้นที่นะครับ เพราะสารเหล่านั้นนะครับจะก่อให้เกิดการตกค้าง นะครับ บนพื้นดิน ครับ หรือแทรกซึมลงไปพื้นดินกลายเป็นน้ำ นะครับ ที่เราดื่มกินใช้ก็เป็นได้นะครับ มาดูสาเหตุครับ พิษของสารเคมีจะเข้าสู่ร่างกายทางผิวหนังโดยตรงนะครับ เมื่อมีการสัมผัสกับพืชผลที่เพิ่งผ่านการฉีดพ่นสารเคมีเหล่านั้นนะครับ หรือมีการผสมผสานเคมีนะครับ ด้วยมือเปล่าของเราเอง พิษของสารเคมีเข้าสู่ร่างกายทางลมหายใจได้นะครับ จากการฉีดพ่นต่างๆนะครับ จากการ กลืนกินโดยบังเอิญหรือไม่เจตนาก็เป็นได้นะครับ ในเรื่องของสารเคมีประเภทนี้ เพราะคนส่วนใหญ่นะครับ ต้องการความสะดวกสบายรวดเร็วนะครับ มาดูอาการนะครับ ก็จะเกิดการอ่อนเพลียเหนื่อยง่าย ปวดศีรษะมึนงงสับสนนะครับ ระคายเคืองผิวหนัง ถ้าร้ายแรงก็อาจจะไหม้ได้นะครับ ผิวหนังไหม้เกรียมได้นะครับ กล้ามเนื้อบิดเกร็งนะครับ คัน น้ำตาไหลนะครับ พูดไม่ชัด คลื่นไส้อาเจียน หมดสติ อาจถึงตายได้นะครับ การป้องกันนะครับ ก็ ศึกษาการใช้เครื่องมือและสารเคมีนะครับ ที่จะนำไปใช้ก่อนเสมอนะครับ เลือกซื้อและใช้สารเคมีให้ถูกชนิดวัตถุ นะครับ กับพืชกับสิ่งที่เราจะนำมาใช้นะครับ แต่งกายให้รัดกุมมิดชิด นะครับ ในกรณีที่จะต้องใช้สารเคมีชนิดนั้นนะครับ การป้องกันอีกชนิดหนึ่งก็คือ ตรวจสุขภาพครับ ของตนเองนะครับ หลังจาก ใช้สารเคมีเป็นระยะเวลานานๆนะครับ ตรวจเครื่องมือเครื่องใช้ก็เป็นได้นะครับ ตรวจอุปกรณ์สารจัดเก็บ นะครับ ให้มิดชิด ระวังอย่าให้สารเคมีถูกผิวหนัง นะครับ ขณะใช้สารเคมีนะครับ ควรห้ามสัตว์เลี้ยงบุคคลอื่นเข้าไปใกล้ๆนะครับ ในการฉีดพ่นก็ควรอาจจะมีการศึกษาทิศทางลมก่อนนะครับ ก็ควรจะอยู่ นะครับ ในทิศทางที่ฉีดพ่นแล้วไม่เข้าสู่ร่างกายของตัวเองนะครับ ก็ควรจะศึกษาในทิศทางนั้นๆนะครับ สรุปสุดท้ายนะครับ ในเรื่องของ โรคที่เกิดจากการประกอบอาชีพนะครับ โรคหลักๆก็จะมีเรื่องของ โรคฝุ่นหิน นะครับ ปอดฝุ่นฝ้ายนะครับ โรคหอบหืดที่เกิดจากการประกอบอาชีพ โรคที่เกิดจากการใช้สารปราบศัตรูพืช นะครับ สาเหตุนะครับครูสรุปให้ได้ง่ายๆก็คือเรื่องของ หายใจเข้าไปหรือสูดดมเข้าไปนั่นเอง นะครับ หรือสัมผัสสารโดยตรง นะครับ อาการนะครับก็จะเป็นเรื่องของระบบ หายใจ ล้วนๆ นะครับ จาก ตั้งแต่ปากจมูกลงไปที่หลอดลมลงไปที่ปอดนะครับ การป้องกันนะครับ ก็จะคล้ายๆและเหมือนกันนะครับก็คือ มีการสวมหน้ากากนะครับสวมหน้ากากในการป้องกันนะครับ ตรวจดูเครื่องมือเครื่องใช้เครื่องป้องกันต่างๆนะครับ จัดบรรยากาศ นะครับ ให้เหมาะสมนะครับมีการระบายอากาศ นะครับและสุดท้ายนะครับที่มุ่งเน้นก็คือ ตรวจสุขภาพเป็นระยะระยะแค่นั้นเองครับในเรื่องของโรคที่เกิดจากการประกอบอาชีพ แต่ส่วนใหญ่นะครับ จะมุ่งเน้นในเรื่องของ ในโรงงานอุตสาหกรรมนะครับเกษตรกร นะครับ เกษตรกรรมต่างๆ แต่ในปัจจุบันนะครับก็ ไม่ใช่แค่เกษตรกรครับมีโรคต่างๆที่เกิดขึ้นจากการทำงานนะครับหนักๆนานๆนะครับ เช่นโรคที่เกิดจาก คนทำงานในออฟฟิศก็คือออฟฟิศซินโดรมโรคข้อติดโรคข้อเสื่อมโรค กระดูกงุ้มงออะไรประมาณนี้ครับก็จะเพิ่มมากขึ้นณปัจจุบันนะครับ ไม่ใช่แค่โรคที่เกิดจากการประกอบอาชีพ เกษตรกรรมอุตสาหกรรมแล้วนะครับณปัจจุบันนี้ดังนั้นครูขอฝากไว้เลยว่าในเรื่องของการใส่ใจเรื่องของ การทำงานนะครับ จึงเป็นสิ่งที่สำคัญในการดำรงชีวิต เมื่อนักเรียนเลือกงานแล้วนะครับ งานชนิดนั้น ก็ เราก็จะต้องใช้เวลาทำก็อย่างน้อยเป็นเดือน หรือเป็นปีนะครับสุขภาพของเราเป็นสิ่งที่สำคัญครับ สามารถจะสร้างขึ้น เองได้ นะครับ ไม่สามารถที่จะหาซื้อขายตามร้านสะดวกซื้อต่างๆนะครับ ก็จึงฝากให้นักเรียนเนี่ย นะครับตระหนัก นะครับถึง โรคที่จะตามมากับการประกอบอาชีพในอนาคตของตัวนักเรียนเองนะครับก็ครูก็ขอจบ การเรียนการสอน ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 6 เรื่องของโรคที่เกิดจากการประกอบอาชีพ ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับในสัปดาห์นี้นะครับ สวัสดีครับ